ยินดีต้อนรับสู่ช่อง USA Auto Car Review ช่องของคุณสำหรับการอัปเดตล่าสุด รีวิวที่ซื่อสัตย์และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรทั่วสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าคุณจะสนใจรถยนต์ล้ำสมัยหรือเครื่องจักรสำหรับการเกษตรที่ทรงพลัง เรานำเสนอทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง วันนี้เราจะพาคุณไปชมเครื่องเกี่ยวนวดข้าว Kubota DC-60 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูง ออกแบบมาเพื่อการเก็บเกี่ยวที่มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้ Kubota DC-60 ปี 2025 ถูกออกแบบมาสำหรับเกษตรกรที่ต้องการพลัง ความทนทานและประสิทธิภาพรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นพิเศษในพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวเป็นหลัก และให้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือแม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 60 แรงม้าที่ให้สมดุลที่ดีระหว่างพลังงานและการประหยัดน้ำมัน ออกแบบให้ทำงานได้เป็นเวลานานโดยไม่ร้อนจัดหรือประสิทธิภาพลดลง เหมาะสำหรับงานขนาดใหญ่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว จุดเด่นอย่างหนึ่งของ Kubota DC-60 คือระบบ Track System ที่ล้ำสมัยแตกต่างจากเครื่องเกี่ยวนวดที่ใช้ล้อแบบดั้งเดิม ระบบนี้ให้การยึดเกาะและความมั่นคงที่ดีกว่า โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นโคลนหรือไม่เรียบ ทำให้เครื่องสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ทำลายพืชผลหรือประสิทธิภาพการทำงาน แรงกดบนพื้นดินก็ต่ำลงซึ่งช่วยรักษาสภาพแปลงนาให้พร้อมสำหรับการปลูกในฤดูกาลถัดไป ระบบการเก็บเกี่ยวใน Kubota DC-60 ถูกออกแบบมาอย่างแม่นยำและรวดเร็ว มีคัตเตอร์บาร์ความจุสูงที่สามารถตัดต้นข้าวได้อย่างสะอาดและมีประสิทธิภาพ ระบบนวดข้าวก็มีประสิทธิภาพไม่แพ้กัน ลดการสูญเสียเมล็ดข้าวและรักษาคุณภาพของข้าวเปลือก ระบบจัดการฟางได้รับการออกแบบให้ปล่อยฟางได้อย่างราบรื่น ช่วยให้เกษตรกรสามารถเก็บหรือกำจัดเศษวัสดุได้ง่ายขึ้น ในด้านนะคะองค์การออกแบบและความสะดวกสบายของผู้ใช้งาน DC-60 ก็ทำได้ดีห้องโดยสารมีขนาดกว้างขวางพร้อมแผงควบคุมที่ใช้งานง่ายทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกแม้จะต้องทำงานติดต่อกันเป็นเวลานาน มาพร้อมหน้าจอดิจิทัลสำหรับแสดงผลการทำงานของเครื่องยนต์ ระดับน้ำมันและข้อมูลที่สำคัญอื่นๆ จุดตรวจสอบการบำรุงรักษาถูกจัดวางไว้อย่างสะดวกทำให้การดูแลรักษาเครื่องเป็นเรื่องง่าย ถังน้ำมันของ Kubota DC-60 ก็มีความจุที่ใหญ่ช่วยให้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมง ลดเวลาหยุดพักเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานโดยรวม ระบบไฮดรอลิกมีความนุ่มนวลและตอบสนองได้ดี ช่วยให้ควบคุมทิศทางและการยกได้อย่างแม่นยำ เรื่องความทนทาน Kubota ก็ยังคงรักษาชื่อเสียงไว้อย่างดี DC-60 ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงสามารถรับมือกับสภาพการทำงานที่หนักและใช้งานได้นานหลายฤดูกาล ชิ้นส่วนอะไหล่และบริการหลังการขายก็หาง่าย ช่วยให้เกษตรกรดูแลรักษาเครื่องได้สะดวกโดยไม่ต้องรอนาน โดยรวมแล้ว Kubota DC-60 ปี 2025 เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหาเครื่องเกี่ยวนวดข้าวที่ทรงพลังและเชื่อถือได้ ผสานเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าโครงสร้างที่แข็งแรง และการใช้งานที่สะดวกไม่ว่าคุณจะอัปเกรดจากรุ่นเก่าหรือซื้อเครื่องครั้งแรก DC-60 ก็ให้ความคุ้มค่าและประสิทธิภาพที่พิสูจน์แล้ว ขอบคุณที่รับชมรีวิว Kubota DC-60 ปี 2025 หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์หากมีคำถามหรืออยากแบ่งปันประสบการณ์ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง USA Auto Car Review เพื่อรับชมรีวิวและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรอีกมากมาย